หากมีเวลามาขี่เสนาให้เอื้อยแน่เด้อ อย่าให้คอยเก้อนะพี่อยากมีผัวใหม่ มันตั๋วเมียมันบ่ทันได้บ่ บักเด็กน้อยนั่นแหม เงินกูก็โอนให้เป็นตัน มันก็ว่า เออ เออ เดี๋ยวก่อนเด้อยายอยู่ มันก็พอมาละใด อุ้ย มันสิค่ำสิมืดทางสิไปได้ มันบ่ไกลได้ หม่องสิไปเที่ยวนั่นแหม อยู่ไกลบ่ได้ใด มาละบ่ บ้า เสกกูคอยไปฮอดไสวะหนอ <laughs> จั่งใดวะ หมอนี่แหม เอาแบบใดวะหมอ หึ กูทำใจก่อน เฮ้ย ทำใจก่อนจักคราว ให้ใจเย็นๆก่อน หากมีเวลามาขี่เสนาให้เอื้อยแน่เด้อ อย่าให้คอยเก้อนะพี่อยากมีผัวใหม่ โว้ย บ่แม่นกูสิเก้อซะบ่ นากูอยู่หม่องหั้นก็แฮ่งแต่บ่งามใด มาเด้อ ฟ้าวมาเด้อ มันสิค่ำสิมืดแล้วเด้นี่แหม เฮ้ย กูเห็นเป็นคนใจฮ้อน ใจฮ้อนแฮงอีหลีเด้กู
เป็นจั่งใดล่ะเฮ้ย มาแล้วบ่ผู้บ่าวนั่น ผู้บ่าวเขาว่าผู้บ่าวส่ำน้อยนั่น
โอ้ย เฮ้ย
เขาว่าสิชวนพาไปไส
ไปเที่ยวน่ะนะ เฮาก็ถ่าของเฮาอยู่นี่
มันแม่นบ่ล่ะ มันแม่นบ่
โอ้ย หมอนี่
กูว่าผู้เฒ่าสิถืกตั๋วละได้นี่
กูก็
ตกลงโตสิให้ไปนำบ่ สิให้เฮาไปนำบ่นี่
ไปนำเฮาบ่
เออ หรือสิไปแต่กับมัน
เฮาก็สิไปสองคน แต่ว่าเฮาเว้าให้เจ้าฟังอันแม่น
แล้วบ่ให้เฮาไป
เอาบ่
สิถ่าไปนำผู้บ่าวน้อย
เออ สิไปกับผู้บ่าวน้อยนั่นล่ะ มึงว่ามัน
เงินน่ะมึงอย่าพกไปหลายๆ
โอ้ย กูโอนให้มันเตียบแล้ว
มันสิเฮ็ดเอาหมดเด้ มันสิบ่ได้เห็นอีหยังเขาจักอันเด้
บ่ต้องนี่ดอก สมัยใหม่ เห็นบ่เห็นกูบ่งืด เพราะว่ากูคน
พอใจ
สายเปย์
พอใจ พอใจเปย์
เปย์ตั๋วมันก็สั่น มันสิมาเฮ็ดหยัง มึงว่ามันสิมาอยู่บ่นี่ ขนาดโอนเงินให้ หรือมันไปทางอื่นเหรอบ่จัก
เออ แล้วแต่เอาตามนั้น อย่าว่ากูได อย่าว่ากูบ่ไปนำได จั่งใดมา อย่าว่ากูบ่ไปนำได เจ้าของเว้าละไดว่าบ่ให้หมู่ไปนำ โอเค พอ
อีอันนี้ กูบอกไว้ซื่อๆ ถ้ามีไผมาถามนั่น มึงถ้าบอกแต่เขาเท่านั้น พอ เรื่องของกูตัวนั้น กูบริหารเอง พี่